สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องมาตรฐานใหม่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรณีสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งให้ รองผู้กำกับนะครับอดีตสามีแอมไซยาไนด์ออกจากราชการหลังจากโดนศาลออกหมายจับ นะในฐานความผิดเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์แล้วก็การปลอมเอกสาร มาตรฐานนี้นะครับผมชื่นชมสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ นะในการลงโทษข้าราชการตำรวจ ที่ประพฤติ ตนผิดวินัยและผิดกฎหมายอาญา ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติพอพบท้องที่ไหนมีบ่อนการพนันก็ผิดวินัย และน่าจะผิดอาญาก็ย้ายครับ ใครทำผิดใครถูกดำเนินคดีย้าย จนประชาชนเสื่อมศรัทธาในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเหมือนกับว่า ตำรวจชั่วตำรวจนอกรีดทำผิด โดนคำสั่งย้ายสุดท้ายก็กลับมาเหมือนเดิมเปิดบ่อนการพนันเปิดซ่องทำของผิดกฎหมาย นะ มันเหมือนกับว่าตำรวจเนี่ย นะทำผิดอย่างไรก็ ไม่มีทางที่จะถูกลงโทษ นะทำสำนวนบกพร่อง นะครับไม่ชันสูตรพลิกศพ นะในคดีที่ผ่านมาคดีแอมไซยาไนด์มีคนตาย10 กว่าศพ ก็มีผู้บังคับบัญชามาแถลงข่าวบอกว่าไม่ใช่ความบกพร่องเป็นเรื่องของการทำสำนวนไม่สมบูรณ์ ผมว่า มาตรฐานแบบนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะท่านผบ.ตร.ต้องปรับ นะแนวความคิดหรือ mindset ใหม่ในการบริหารจัดการข้าราชการตำรวจ ทำผิดก็ออกมายอมรับผิด ปรับปรุงแก้ไข ที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนใช้ดุลพินิจ ในการไม่ดำเนินการชันสูตรพลิกศพคดีแอมไซยาไนด์ที่ผ่านมา10 กว่าศพก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นความบกพร่องต้องกล้าพูดความจริงยอมรับความจริงมันจะได้แก้ไขแต่ถ้าเราไม่ยอมรับความจริงเราก็ไม่คิดจะแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องการใช้ดุลพินิจของตำรวจ ที่มันยังมีข้อบกพร่องอยู่ นะครับ อยู่กับความจริงครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ด้วยความรักและห่วงใยจากทนายเดชา เห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ครับ